สำหรับวันนี้นะครับก็จะขอ อธิบายเพิ่มเติมหรือว่าพูดเล่าเพิ่มเติมเล็กน้อยเอ่อต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือสาเหตุที่เล่าให้ฟังเนี่ยเอ่อเพราะว่าอยากจะฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับสำหรับคนที่ตั้งใจจะมาเรียนหรือว่าจะมาอยู่ที่นี่นะครับ เอ่ออาจจะคิดว่าเออไม่เป็นไรเราก็มาหางาน แบบว่าง่ายๆทำไปก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าเออ ถ้าเราฟังแบบนี้แล้วเราก็จะต้องเตรียมพร้อมนะครับนะครับ <laughs> แล้วก็ จะต้องเข้าใจ ด้วยว่าถ้าเราอยู่ในตำแหน่งที่แบบว่า ระดับล่างๆเนี่ยเราจะถูกโศก ไม่ใช่โศก <laughs> เราจะถูกโขกสับนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกไงว่าเขาไม่รักษาน้ำใจ ไม่รักษาหน้า ไม่มีความเกรงใจเหมือนบ้านเราอะไรเงี้ย ไม่รู้จักแบบว่าให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเขาอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าเนี่ย เขามีสิทธิ์โขกสับเราได้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ คือจะกลั่นแกล้ง จะบีบคั้นยังไงก็ได้ แล้วเราอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าเนี่ย เราก็คือ คือถ้าเราเถียง แล้วถ้าเกิดเขาไม่ชอบเราขึ้นมาเนี่ย อาจจะถูกแบบว่าบีบคั้นด้วยการม็อบบิ้งนะครับ ม็อบบิ้งก็คือเหมือนกับแบบว่า รวมกลุ่มกันแบบว่ากลั่นแกล้งคนนี้ หรือว่าบีบให้คนนี้ออกอะไรอย่างเงี้ย คือ ถึงจะแบบว่าทนอยู่หรือว่าเขาเรียกว่าแบบว่าหน้าด้านอยู่ว่างั้นเถอะ เพราะว่าไม่มีทางเลือกอะไรอย่างเงี้ย ยังไงสุดท้ายคุณก็จะถูกกลั่นแกล้งแล้วก็จะถูกบีบให้ออกจนได้ในที่สุด เพราะว่า คนเยอรมันด้วยกันนะครับ เขาก็ทำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเป็นคนต่างชาติเนี่ย ด้วยแล้วนะครับ เขาไม่จำเป็นที่จะต้องง้อเราเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ สำหรับ ทั้งความอดทนทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็ทางด้านจิตใจ สำหรับคนที่มีทางเลือกนะครับ ก็แบบว่าอาจจะโชคดีแบบว่าเออไม่เป็นไร เราก็ไปหาอะไรทำใหม่อะไรเงี้ย ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่ เอ่อเขาก็จะแบบว่าเปิดร้านเป็นของตัวเองนะครับ เพราะมันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกว่าเออเราก็จะแบบว่าฟรี คือทำอะไรได้ตามอำเภอใจ ก็ไม่ถึงกับอำเภอใจแต่หมายถึงว่าเออเรามันเราก็ไม่ต้องโดนใครมาแบบว่าโขกสับดุด่าแบบว่าไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย เรา เอ่อเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ เพราะว่า มันอธิบายยากมาก ถ้าเกิดมาแล้วแบบว่าจะรู้เอง เออคือจะต้องอาศัยความอดทนเท่านั้น หรือไม่ก็แบบว่าสร้างโอกาสให้กับตัวเอง สร้างทางเลือกให้กับตัวเอง ให้ตัวเองอยู่ในระดับ แล้วก็อยู่ในฐานะ อยู่ในตำแหน่งที่แบบว่า เอ่อพอที่จะรับมือกับคนอื่นได้อะไรเงี้ย หรือไม่ก็แบบว่าเออ อยู่ใน จุดที่แบบว่าเออโอเคนะมันไม่ มันไม่แบบว่าบังคับหรือว่าทำร้ายจิตใจเราจนเกินไปจนทำให้เราแบบว่าเครียดอะไรเงี้ย หรือว่าคนที่คิดว่าเออไม่เป็นไรเราก็ไปทำงานร้านอาหารกับคนไทยหรือไม่ก็ไปทำงานร้านนวดกับคนไทยอะไรเงี้ยเออ ก็ขอเตือนไว้เลยนะครับว่าคนไทยที่นี่ก็แบบว่าใช่ย่อยนะครับก็อย่างที่บอกว่าทุกคนหมายถึงว่าทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ล้วนแล้วแต่เจอสภาวะความเครียดและก็ความกดดันนะครับหลายคนก็อย่างที่บอกกลายเป็นคนแบบว่าด่าเกรี้ยวกราดด่าแหลกอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดคุณไปเจอเจ้านายแบบนั้นนะครับ ก็คือมีแล้ว คุณก็จะอยู่ในสภาพที่ไม่แตกต่างกับทำงานกับคนเยอรมัน คนเยอรมันก็ยังอย่างน้อยถึงแม้ว่าเขาจะด่าตรงๆหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะ ทำในกรณีที่คุณผิดจริงๆนะครับไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆวันนี้โมโหกูจะด่ากราดกูก็ด่าเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคนไทยเป็นนะครับเพราะฉะนั้นถ้า คิดให้ดีๆเนี่ยการทำงานกับคนไทยที่นี่เนี่ยก็ใช่ว่าจะอยู่ใน สภาพที่ดี กว่าที่เราเล่าไปสักเท่าไหร่นะครับบางทีเผลอๆอาจจะแบบว่าโชคร้ายกว่าอีกอะไรอย่างเงี้ย เอ่อก็เนาะแต่เราก็ต้องเข้าใจว่า ทุกคนนะครับเจอสภาพกดดันแล้วก็สภาพจิตใจที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะย่ำแย่บางคนที่แบบว่าเออจัดการกับมันได้ก็อาจจะแบบมีความสุข อยู่กับเราช่วยเหลือเราเราก็ทำงานด้วยกันมีความสุขเอ่อพึ่งพาอาศัยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ความจริงก็คือมีน้อยมากนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่านะ ปากกัดตีนถีบอะไรอย่างเงี้ยเออมึงเป็นลูกน้องกูกูจะทำอะไรกับมึงก็ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นมึงก็ออกไปสิไปทำร้านเองอะไรอย่างเงี้ยก็นะ เตรียมตัวไว้นะครับ หรือว่าสำหรับน้องๆนะครับที่คิดจะเรียนภาษาเยอรมัน เพื่อที่จะเป็นไกด์หรือว่าทำงานโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนเยอรมันอาจจะเป็นแบบว่าคน แปลใช่ไหมเขาเรียกว่าอ๋อเป็นล่ามอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเอ่อ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่เมืองไทยแต่ว่าเรามีส่วนเกี่ยวข้องที่จะต้องทำงานร่วมกับคนเยอรมันเราก็จำเป็นที่จะต้องรู้พื้นฐานวัฒนธรรม นิสัยใจคอที่อยู่ลึกๆของเขานะครับเพราะว่าคนไทยเรามักจะคิดว่าเออฝรั่งแบบว่าใจดีเป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านเราเราจะต้อง เอ่อปฏิบัติพัดวีเอ่อ นอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คือบางทีก็อาจจะถูกเอาเปรียบนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่รู้วิธีการรับมือเนี่ยเขาก็คือจะ คือจะยัดเยียดแล้วก็จะ เอาในสิ่งที่เขาต้องการให้ได้ ถึงแม้ว่าเขาจะผิดแต่เขาก็จะเอาอะไรเงี้ยคือจากประสบการณ์ที่เคยทำงานโรงแรมมาก็คือเมื่อก่อนเราไม่รู้ไงเราก็คิดว่าเออแขกเป็นพระเจ้าแขกถูกเสมออะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วพอตอนนี้มารู้ทีหลังว่าอ้อจริงๆแล้วบางทีเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเขาผิดแต่เขารู้ไงว่าถ้าเกิดเขา complain หรือว่าเรียกร้องเอาเนี่ยเขา จะต้องได้จากเราเพราะว่าเราเป็นคนแบบว่า อ่อนน้อมยอมคนอะไรเงี้ยนึกออกปะคือเขาก็ศึกษามาแล้วก่อนที่เขาจะไปบ้านเราอ่ะ ก็เพราะฉะนั้นเออโดยพื้นฐานของเขาเขาเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วคือแบบว่าไม่ยอมใครแล้วก็ คือคิดว่าถ้าคิดว่าตัวเองถูกใช่ไหมก็คือต้องถูกต้องเอาให้ได้อะไรเงี้ยไม่ฟังใคร แล้วก็เอ่อโดยพื้นฐานวัฒนธรรมของเขาเหมือนที่เราเล่าให้ฟังไงก็คือเขาจะเถียงกันคือเขาเถียงอะมันเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยแต่บ้านเราคือแบบไม่เถียงไง ถ้าแขกแบบวิดวิดวิดขึ้นมาเราก็แบบว่ากลัวจนตัวสั่นก็คือต้องการจัดต้องจัดการ หาให้แขกให้ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็คือจะต้องมีวิธีในการรับมืออย่าง แนบเนียนแล้วก็แยบยลแล้วก็บอกว่าเออเราถูกนะเขาผิดอะไรเงี้ยถ้าเราสามารถบอกตัวนั้นได้เขาก็คือจะยอมรับแล้วก็ ก็คือแบบว่าก็คือยอมรับอะเพราะว่าเขาผิดนี่เขาก็รู้ตัว เออก็เลยจะเล่าให้ฟังเป็นพื้นฐานว่าถ้าเราจำเป็นที่จะต้องเอ่อทำงานมีส่วนร่วมกับคนเยอรมันเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องรู้เอ่อ นิสัยใจคอลึกๆของเขาเอาไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ก็ต่อเลยละกันเรื่องต่อไป เรื่องต่อไปวันนี้นะครับยังอยู่ที่ Präposition เหมือนเดิม Präposition ของวันนี้ก็คือคำว่า über นะครับ über ก็คือข้างบน เอ่อเขาก็เขียนไว้ว่า Präposition plus accusative oder plus dative ก็แสดงว่า Präposition über เนี่ยตามด้วยได้ทั้ง accusative แล้วก็ dative นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของประโยค เราก็มาดูที่ตัวอย่างเหมือนเดิมนะครับ ว่าเขามีลักษณะการใช้งานคำว่า über เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ประโยคแรกของวันนี้นะครับก็คือ ประโยคที่เล่าเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีต ก็คือ Sie hat das Bild über das Sofa gehängt. Hat gehängt นะครับเป็นรูปคำกริยาในอดีตของคำว่า hängen เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะตัดไปที่ประโยคบอกเล่าในอดีตนะครับว่ามีรูปแบบเป็นยังไง แต่ว่าคลิปนี้ให้โฟกัสที่ Präposition über กันก่อน ก็คือ Sie hat das Bild gehängt. Sie เขาผู้หญิง hat gehängt ก็คือเอาไปแขวน das Bild ก็คือเอารูปนะครับไปแขวน ไปแขวนไว้ตรงไหน ก็บอกว่า über das Sofa เอ่อ โซฟาเป็นคำนามเพศกลาง มีคำนำหน้านามเป็น das ตรงนี้เนื่องจาก ประโยคบอกว่าเขาผู้หญิงเอารูปไปแขวนไว้ตรงข้างบน เหนือโซฟานะครับมันมีการย้ายที่ย้ายรูปเนาะ ถ้าเป็นคำถามก็จะถามว่าเขาผู้หญิงเอารูปไปแขวนไว้ตรงไหนอะไรเงี้ย ประโยคคำตอบก็จะบอกว่าเขาผู้หญิงเอารูปไปแขวนไว้ เหนือข้างบนโซฟา เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็น über แล้วก็ตามด้วย accusative นะครับ จาก das Sofa ก็เลยกลายเป็น das Sofa เหมือนเดิม Sie hat das Bild über das Sofa gehängt. ประโยคต่อไปนะครับจะเป็นตัวอย่างที่ über แล้วก็ตามด้วย dative เพราะฉะนั้นประโยคบอกว่า Das Bild hängt über dem Sofa มันก็จะตอบคำถามว่าตอนนี้รูปแขวนอยู่ที่ไหนนะครับ ก็จะเป็นการบ่งบอกตำแหน่ง บ่งบอกตำแหน่งว่ารูปแขวนอยู่เหนืออยู่ข้างบนเหนือโซฟานะครับ ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็น über แล้วก็ตามด้วย dative ซึ่งประโยคแรกเขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นนะเอารูปไปแขวนไว้บนโซฟา เป็น accusative über ตามด้วย accusative แต่ตอนนี้บอกว่ารูปอะมันแขวนอยู่บนเหนือโซฟา เป็นการบ่งบอกตำแหน่งของรูปว่าอยู่เหนือโซฟา ก็เลยกลายเป็น über แล้วก็ตามด้วย dative หมุนวนนะครับหวังว่าคงจะไม่งงนะครับ ก็มาเหมือนเดิม das Bild ก็คือรูปอันนั้นน่ะที่เอาไปที่ถูกเอาไปแขวนไว้น่ะ hängt ตอนนี้ก็คือแขวนอยู่ไหนก็คืออยู่ über das Sofa เป็น dative ตอนนี้จาก das ก็เลยกลายเป็น dem ก็เลยกลายเป็น über dem Sofa นะครับ ประโยคต่อไปจะไม่อธิบายมากนะครับแล้วเดี๋ยวจะงง <laughs> เพราะว่าฟังฟังแล้วแบบเออเริ่มงงเองละ <laughs> ก็บอกว่า er zog sich eine Mütze über den Kopf ก็ er zog sich เขา zog sich เป็น reflexive verb นะครับ ก็คือสวมใส่ให้กับตัวเอง ไม่แน่ใจว่าเรียนไปหรือยัง แต่ว่าถ้ายังไม่เรียนเนี่ยในอนาคตก็จะได้เรียนนะครับ เกี่ยวกับ reflexive verb ว่ามันมีลักษณะการใช้งานเป็นยังไงในประโยคทำไมถึงมี sich เข้ามาอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็คือข้ามไปก่อนนะครับ โฟกัสตรงที่ preposition über er zog sich ก็เขาสวมใส่ให้ตัวเอง eine Mütze ก็คือหมวกเนาะ Mütze เป็นเหมือนแบบว่าหมวกกันหนาวที่เป็นเหมือนแบบใส่คลุมหัวเข้าไปนะครับ แล้วก็อาจจะมีแบบจุกข้างบนอะไรเงี้ย ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็อาจจะไป Google ดูนะครับ ก็นึกสภาพว่าเป็นหมวกกันหนาวของฝรั่งแล้วกัน แล้วก็ über den Kopf ก็คือเหนือศีรษะตัวเอง ก็ใส่หมวกกันเนาะ มันก็ต้องเอาไปใส่ไว้บนหัวอยู่แล้ว ก็เลยกลายเป็น über den Kopf ตรงนี้ก็ตามด้วย accusative เพราะว่า der Kopf Kopf เป็นคำนามเพศชาย มีคำนำหน้านามเป็น der แต่ว่ามาตาม über แล้วตามด้วย accusative ก็เลยกลายเป็น über den Kopf ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนแบบเออเขาใส่หมวกให้ตัวเอง มันก็แบบว่ามีการหยิบหมวกขึ้นมาแล้วก็มาใส่บนหัวอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็น über แล้วก็ตามด้วย accusative วันนี้ก็เลยสรุปได้ว่า Präposition über นะครับเอ่อก็ตามได้ทั้ง accusative แล้วก็ dative ก็พยายามแบบว่าสังเกตแล้วก็จดจำกันไปนะครับ ทีละเล็กทีละน้อย ตอนนี้เอาเป็นหลักการไปก่อน แล้วก็ความหมายของมันว่ามันมีความหมายเป็นยังไงนะครับ วันนี้เออพอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ